จริงๆท่านประธานมางานพวกเรามาเป็นแบบผู้ช่วยค่ะ เพราะเพราะว่าเรื่องหลักเลยก็เป็นเรื่องเขา แล้วก็มากับแบบเลโก้ยังไงเราก็ต้องแบบว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเสริมจินตนาการเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยของเล่นให้กับเด็กๆตามวัยเขาค่ะ
เมื่อเมื่อกี้ได้ชมงานแล้วเป็นยังไงบ้าง
น่ารักนะน่ารักแล้วก็เหมือนได้ฟังแบบหลายๆคนจริงๆมันก็ไม่ใช่แค่แบบว่าเจนเด็กอะรุ่นเราหรือว่าน้องๆที่เป็นวัยรุ่นเนี่ยเขายังต่ออยู่อะค่ะก็ถือว่าเป็นงานที่เป็นครอบครัวเลโก้ที่แบบน่ารักมาก
ตอบโจทย์วันเด็กไหมครับแบบนี้
ๆตอบโจทย์มากๆเลยค่ะก็เหมาะมากๆกับเสาร์นี้นะคะที่เด็กๆจะมากับคุณพ่อคุณแม่
อย่างพอมีวันเด็กไปแล้วเรามีลูกแล้วเราต้องคิดกิจกรรมเช้าวันเสาร์
<laughs> ขอที่สอง
มันต้องเตรียมยังไงบ้างกับวันเด็กของเขา
คุณพ่อเป็นคนเตรียมค่ะเรื่องเล่นเป็นเรื่องของคุณพ่อเพราะตอนนี้แม่มีหน้าที่ให้นมให้นมวนไป
เจเจจะเอาอะไรนะครับ
เอาไหมอันนี
จะเอาไม้อันนี้
้
ไม้ของใครฮะมันมีลูกยิ้มอยู่ข้างหลัง ล่อตาล่อใจเด็กมากครับ
เป็นไงคุณพุฒต้องยังไงบ้างกับวันเด็กของลูกในทุกๆปีที่เขาโตขึ้นเราต้องเตรียมยังไงบ้าง
ไม่ต้องเตรียมเลยเตรียมร่างกายให้พร้อมสำหรับผมนะเด็กเขาแบบเขาจะพลังไม่มีหมดเลยมีแต่แบบพ่อพ่อนี่แหละถ้าพลังไม่ดีพักผ่อนน้อยเนี่ยเราจะไปก่อนเขาเพราะว่าเด็กเขาจะ energy แบบเยอะมาก
แสดงว่า drop drop กับลูกไม่ได้
drop กับลูกไม่ได้ครับก็คือเราต้องเป็นคนที่เราจะเป็นฝ่ายนันทนาการพาทำกิจกรรมอะไรนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยนะฮะฝ่ายโภชนาการการเรียนรู้ก็จะเป็นคุณแม่เขาเราก็จะแบ่งหน้าที่กันอย่างชัดเจนอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็
อันนี้ก็จะเป็น good cop อันนี้เป็น bad cop เออ bad cop อันนี้เป็น good cop
มันยากไหมกับต้องสร้างความทรงจำให้เขาในทุกๆปีอ่ะ
<laughs>
เพราะเหมือนเราเราตอนเด็กๆเราต้องแบบเออ
คือผมว่าผมว่าทุกๆปีอ่ะเด็กเขาก็จะมีความชอบที่ที่เขาจะเริ่มเปลี่ยนไปอะไรเงี้ยซึ่งเราก็ต้องในแต่ละปีเราก็ต้องมาดูกันว่าปีนี้เขาชอบอะไรอย่างอย่างเข้าสองขวบเข้าสามขวบอะไรเงี้ยเขาก็เอ่อเริ่มชอบการร้องเพลงเริ่มเอ่อเริ่ม
เต้น
request เพลงเองตอนนั่งรถว่าพีเจอยากจะฟังเพลงนี้
โอเลิศ
เปิดเพลงนี้ผิดเวอร์ชันไม่ได้ด้วยนะแค่ขึ้น
โอ้
intro มาผิดก็คือป๊าป๊าไม่ใช่
อีกเวอร์ชันหนึ่งเขาพูดเลย
อีกเวอร์ชันหนึ่ง
อ่าล่าสุดเพลง
เพลงอะไรนะ
วัยรุ่น เพลงวัยรุ่น
วัยรุ่น
วัยรุ่น
พี่เอกชัยรู้สึกว่าเพลง
หมากัด
ใช่ไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
เพลงอะไร
วัยรุ่นเหรอคะ
เพลงเออไม่อยากพกเมียมาด้วยแต่ว่ามันเป็นเวอร์ชันนี้แบบเหมือนร้องไลฟ์อะครับเขาจะเริ่มต้นเพลงด้วยว่าเออ
วัยรุ่นยาวไปเหรอ
ว่าไงวัยรุ่น ใช่ไหมใช่ไหมครับอ่าใช่
คิดไหมว่าลูกเรามาทางนี้
ผมว่าน่ามาทางนี้เพราะว่าคือที่บ้านอ่ะเราก็พยายามแบบมีลูกบอลเพราะว่าพ่อชอบบอล แม่ซื้อ ประตูเล็กๆมาให้เราก็พยายามโยนบอลใส่ลูกลูกไม่เตะเลยครับ แต่ถ้าเปิดเพลงมาปุ๊บ
เต้น
เต้นมาก
โอ้
ใช่กังน้ำกังนำสไตล์เต้นยังไงนะลูกอบ
แต่เพลง อาพัถือ
แล้วยัง
อาอาพัถืออาพัถือเต้นยังไง
ครับอาปะจือเต้นไงอาพัชชาพัชจืออาพัชชาพัชจือ
อาพัถือพัถืออาพัชาพั
อาปะเจอปะเจอ
อาฮะอาฮะ
banana banana อะไร อ๋ออาพัถืออาพัถือ
อาพัชจืออาพัชจือ
อ่าแล้วมางานนี้ท่านประธานชอบอะไรสุดคะขายของ
ท่านประธานชอบอะไรสุดครับวันนี้
ชอบรถไฟเหรอลูก
มางานเลโก้ชอบอะไรสุดครับ
รถไฟไหมพี่แจ็คค่ะ
ชอบอะไรในงานสุด
ชอบข้างหน้าเนี่ย
ชอบนุ่มนี่
ชอบนุ่มนิ่ม
อ่า
นุ่มนิ่มคือโฟมที่รองเอ่อตรงสไลเดอร์
แป๊บนึงไม่เกี่ยวกับงานพีเจเลโก้
เป็นส่วนหนึ่งฮะเป็น เป็นส่วนหนึ่งของงาน
องค์ประกอบ
ลงเขาสไลเดอร์ลงมาแล้วเจอโฟมมันนุ่มนิ่ม เขาชอบ
เมื่อกี้บนเวทีเมื่อกี้วันนี้วันนี้มางานอะไรนะคะ
ใช่ไหมฮะ
มางาน
วันนี้มางานอะไรนะลูก
เลอะไร
อ่ะพูดเต็มเสียงได้ไหมครับ อุ้ยต้องมีครับด้วยสิครับมางานอะไรนะครับ
ค่ะอ๋อเลโก้ครับ
ครับด้วยสิ
อ๋อถ้ามีครับจะพูดอ๋อ
เอาไปให้ให้ท่านประธานฝากชวนเพื่อนเรามาเที่ยวงาน
ครับผม
วันเด็ก
โอ้โห เดี๋ยว
ขอโทษคำถามยาก
บอกลูกมาเที่ยวเยอะๆนะครับ
พี่ อ่ะขอเต็มเต็มเสียงได้ไหม
อ่า มาเที่ยว
มาเที่ยว
มาเที่ยวเยอะๆนะครับ
ที่มาเชียร์เยอะๆนะครับ